ไปจักรเกษมแล้วไปไหนต่อไม่ไปแล้วจ้ามีงานต่อที่บ้านจ้า ทำไมการทำสมาธิถึงมีฤทธิ์ได้ครับธรรมชาติของมนุษย์ไม่ใช่ฐานะ ที่ทำได้นะครับ ฮะ ทำไมการทำสมาธิมีฤทธิ์ได้ครับอาจารย์ธรรมชาติของมนุษย์ไม่ใช่ฐานะที่ทำมึงรู้ได้ยังไง มึงรู้ได้ไงว่าธรรมชาติของมนุษย์มีฤทธิ์ไม่ได้มึงรู้มาจากไหน มึงรู้จักมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้เหรอ รู้จักหรือเปล่าไม่รู้จักแล้วมึงรู้จักมนุษย์ทุกคนที่มีฤทธิ์ไหมไม่รู้จักแล้วมึงรู้ได้ไงว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีฤทธิ์ มึงรู้ได้ยังไง คิดเอง เห็นเอาจากในโลกแล้วถ้ากูถามว่าคนที่ทำได้ให้มีฤทธิ์มีน้อยมีน้อยแค่เศษดินปลายเล็บมึงหาเจอไหมล่ะไม่เจอในเมื่อมึงหาไม่เจอมึงรู้ได้ยังไงว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่สามารถมีฤทธิ์ได้ตอบ มึงรู้จักมนุษย์ทุกคนหรือยังเอามนุษย์ทุกคนมาทดสอบหรือยังว่าเขาไม่มีฤทธิ์ ยังอ้าวถ้ายังทำไมมึงกล้าสรุปว่าธรรมชาติมนุษย์ไม่มีฤทธิ์มึงเอาเกณฑ์แค่ตัวเองเป็นตัวตัดสินใจเหรอ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่อ้าว อาจารย์เคยบอกร้านกาแฟของแม่จะเปิดตั้งนานแล้วนี่จำได้ร้านกาชาก็เปิดตั้งนานแล้วไงมึงไปอยู่ไหนมาล่ะเขาเปิดตั้งนานแล้ว เปิดมาเป็นปีแล้วมึงไปอยู่ไหนมา ผมไม่รู้เป็นอะไรอิ่มๆทั้งที่กินข้าวหมดจานมึงตะกะตะกามจ้า ง่ายๆแค่นั้นเลย ต้องฝึกฌานขั้นไหนถึงมีฤทธิ์ฌาน 4ขึ้นไปถึงมีฤทธิ์ เหตุปัจจัยของการมีฤทธิ์เกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์ฝึกสิจ๊ะ ฝึกละทิ้งอกุศลมีสติสัมปชัญญะอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวจนเกิดวิตกวิจารปีติสุขเกิดขึ้นในใจเพราะวิตกวิจารดับเหลือแต่ปีติปีสุขได้ทุติยฌานเพราะปีติดับเหลือแต่สุขได้ตติยฌานสุขดับจึงเหลือจตุตฌานถ้ามึงทำได้มึงจะมีฤทธิ์เนี่ยเหตุปัจจัย กูอธิบายให้ตายมึงก็ไม่เข้าใจถ้ามึงไม่ไปลงมือทำเอง สวดมนต์ข้ามปีเปิดให้เข้ากี่โมง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็มาได้แล้ว ใครอยากจะมานะมานั่งรอก็มาเหอะแต่เริ่มสวด4 ทุ่มอ่ะใครจะมากินข้าวต้มก็มาก่อนเวลานะมาตอน2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มจะได้กินเสร็จแล้วขึ้นแล้วเพราะว่าข้าวต้มเนี่ยหมดตอน3 ทุ่ม 45คือเก็บหมดเลยนะทุกอย่างที่เป็นของเลี้ยงลงทานเก็บหมดตอน3 ทุ่ม 45เพราะพวกที่เขาสวดมนต์เขาก็ต้องการขึ้น เขาก็ต้องการขึ้นไปสวดมนต์เหมือนกัน นั่งกรรมฐานเริ่มต้นจากการนั่งสมาธิเฉยๆเหรอคะหรือว่ามีมากกว่านี้ก็ใช่ไงแล้วมึงเข้าใจคำว่านั่งสมาธิหรือเปล่ากูงงมากเลยเวลาคนที่ถามว่านั่งเฉยๆเหรอคะกูว่าอีนี่ไม่รู้เรื่องอะไรละ อีนี่กูว่าไม่รู้แม้แต่วิธีการนั่งสมาธิด้วยซ้ำไปมันใช้คำว่านั่งเฉยๆเหรอคะแสดงว่าที่มึงรู้มาน่ะผิดทั้งก้อนเลย แล้วอย่างนี้มันจะคืบหน้าได้ยังไงกูไม่แปลกใจคำถามมึงอะนะ วันที่29ภิกษุมาบิณฑบาตกี่รูปไม่แน่ใจอ่ะ 5-6 รูปมั้ง ไปดูในเพจสวนแสงธรรมดูนะ กูก็ไม่ได้เซฟรูปไว้ว่าพระท่านมาบิณฑบาตกี่รูปวันที่29เขาลงแล้วแหละแต่กูก็จำไม่ได้ เขายังไม่ได้บอกว่ากี่รูป 6-7 รูปละมั้งโดยมากก็ประมาณนั้นแหละ มันจะลงทะเบียนร่วมสวดมนต์ไปได้ไหมคะได้แต่ควรลงทะเบียนนะ การฆ่าสัตว์คือการขวางบรรลุมรรคผลนิพพานใช่ไหมครับใช่จ้า ไปกินข้าวต้มแล้วกลับได้ไหมครับได้จ้า ถ้าเราขายปลาเผาแต่เราไม่ได้ฆ่าให้มันตายเองเราบาปไหมคะ เราไม่ได้ฆ่าให้มันตายเองให้มันตายเองหมายความว่าอะไรวางให้มันไม่มีน้ำอย่างเงี้ยให้มันตัวแห้งตายอย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นมึงไม่เรียกว่าฆ่าเหรอ มึงจะปล่อยให้ตายเองยังไงในเมื่อมึงมันไม่ตายเองอยู่แล้วปลามันจะตายเองยังไงมึงไปซื้อมาใส่โอ่งไว้เลี้ยงไว้หรือมึงเอาไปเลี้ยงไว้ในบ่อมันรอมันขึ้นอืดมาเหรอ ปล่อยให้ตายเองคือยังไงกูไม่เข้าใจอ่ะมึงขายปลาเผาปล่อยให้ปลาตายเองไงวะ ซื้อแบบตายแล้ว ก็จะซื้อแบบตายแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ขายปลาเผามึงจะซื้อแบบที่ตายแล้วกี่ตัวร้านที่ไหนจะมีให้มึงกูถามแค่เนี้ย ถ้ามึงสั่งเขาว่าเอาปลาช่อน20ตัว มึงว่า ร้านขายปลาช่อนเขาจะรอให้มันตายเองหรือเขาจะทุบเพื่อมึง ทุบเพื่อมึงแน่นอน20ตัวใครจะมาทุบไว้ทิ้งไว้ โดนมะโดนยังไงมันก็โดนอยู่ดี แต่ถ้ามั่นใจว่าเราเนี่ยเดินเลือกซื้อเลยเลือกเฉพาะ4ไอตัวที่ตายแล้วโอเคอันนี้ใช้ได้ ไม่ผิด ทำไมอาจารย์ไม่กินวีแกนแล้วทำไมกูต้องกินวีแกนด้วยอ่ะเพราะขอเหตุผลหน่อย อธิบายให้กูฟังหน่อยทำไมต้องกินวีแกนเพราะ พระพุทธเจ้ามีความทุกข์เหมือนคนทั่วไปไหมไม่มีจ้า ตอนนี้ผมเลิกเชื่อเทพแล้วฟังอาจารย์แล้วแต่ยังมีความอย่างที่สงสัยอะไรก็ถาม อาจารย์ไปบวชแล้วจะห่วงหมาไหมครับไม่ห่วงอะนะ โอ้ยอากาศเย็นนะเนี่ย โอ้ยบอกบุญหน่อยวะใครจะร่วมบุญกับอาจารย์นะทองคำเร็วๆนี้จะปิดแล้วนะถึงวันที่29เราจะถวาย ใครต้องการร่วมบุญทองคำ1 กิโลกรัมกับอาจารย์สร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อย ปฏิปทาหลวงพ่อหลวงปู่มั่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินทวายท่านเป็นคนนำสร้างเราก็เอาทองคำไปช่วยกับท่าน1 กิโลกรัม ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ให้ไปที่ ID Line @ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU พิมพ์เข้าไปแล้วจะมีเมนูกดเลือกเมนูทองคำ1 กิโลกรัมสร้างเจดีย์แล้วจะมีเลขที่บัญชีดีดขึ้นมาให้โอนเงินตามบัญชีนั้นได้เลยเราจะถวายพร้อมกันวันอาทิตย์ที่29 ธันวาคม เอ้ยอาทิตย์ที่จะถึงนี้หรือเปล่าวะอาทิตย์ที่29วันอาทิตย์นี้แล้วนี่หว่า วันอาทิตย์ที่29อาทิตย์นี้ ไปเจอกันที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3จะถวายประมาณ10 โมงใครต้องการมาใส่บาตรมาตอน7 โมงเช้า7 โมงเช้าท่านรับบาตรเสร็จปุ๊บจะปารภธรรมปารภธรรมเสร็จปุ๊บเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเตรียมตัวถวายทองคำ ประมาณ10 โมงเป็นต้นไป ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ จะปิดรับบริจาคนะเพราะอาจารย์ต้องรีบซื้อทองตามราคาทองณวันนั้น ร่วมบุญนะร่วมบุญใครจะร่วมบุญร่วมบุญนะอนุโมทนาทุกท่านทำบุญตามกำลังทรัพย์ของตนนะไปรวมตัวกันเยอะๆนะ ไปรวมตัวกันเยอะๆที่สวนแสงธรรมวันที่29ไปถวายทองคำด้วยกันตรงกับวันอาทิตย์29อาทิตย์นี้นะเจอกันสวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3วันอาทิตย์นี้ จะถวายประมาณ10 โมง แต่อาจารย์จะไปถึงตั้งแต่เช้าแล้ว6 โมง เพราะจะไปคุยกับหลวงพ่ออินทวายก่อน จะไปปรารภให้ท่านฟังว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเยอะๆไปร่วมบุญกันเราอุตส่าห์ร่วมบุญในการทำบุญทองคำมาไปถวายด้วยกัน เราไปเห็นบรรยากาศจะได้เกิดความปลาบปลื้มปิติยินดีในใจไปเห็นสมณะที่เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้เกิดความซาบซึ้งปิติยินดีในใจ มีจิตในการที่จะน้อมเข้าไปเพื่อการระลึกนึกถึงคำสอนพระเจ้าไปฟังธรรม ไปถวาย เป็นพุทธบูชาเป็นอามิสบูชาแต่การบูชาที่สูงสุด ก็คือการปฏิบัติบูชานะ ยังไงก็ต้องเป็นการปฏิบัติบูชาอันนี้เป็นการบูชาที่อิงอามิส เพราะฉะนั้นการปฏิบัติบูชาคงยังเป็นการปฏิบัติบูชาอย่างสูงสุดอยู่ดีนะ อย่าลืมปฏิบัติด้วยตัวเองนี่เป็นการฝึกให้เราสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เป็นการฝึกการภาวนาอย่างหนึ่งเป็นการปฏิบัติบูชาอย่างหนึ่ง บาทหนึ่ง10 บาท5 บาท10 บาททำได้หมดนะใครมีมากทำมากใครมีน้อยทำน้อย ใครไม่มีไม่ต้องทำอนุโมทนาสาธุร่วมกัน แค่นั้นใครต้องการร่วมบุญทองคำวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีเพื่อสร้างเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือการสร้างเจดีย์บุคคลที่คู่ควรต่อการสร้างเจดีย์คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระเจ้าจักรพรรดิ นี่คือ4บุคคลที่คู่ควรต่อการสร้างเจดีย์ ใครต้องการร่วมบุญ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุเข้าไปกดเมนูเลือกทำบุญทองคำแล้วจะมีเลขที่บัญชีขึ้นมาให้ ใครเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอย่าทำนะ เงินทุกบาททุกสตางค์กูโอนให้วัดหมดนะ ทองคำเมื่อบริจาคทองคำแล้วซื้อทองคำแล้วเงินสดที่เหลือเกินกว่าทองคำ1 กิโล ถวายวัดป่านาคำน้อยทั้งหมด ตามนี้นะ การซื้อการโอนเงินจะมีการโอน2 ครั้งครั้งแรกจะซื้อทองคำ1 กิโลกรัมครั้งที่2จะโอนเข้าวัด 100% แล้วปิดบัญชี ตามนี้นะ ทอง2 กิโลเอาไปทำอะไรกูบอกว่า1 กิโล เอาอะไรมา2 กิโล ถ้าเราทำบาปเราโตไปแล้ว เราทำบุญเยอะๆจะล้างบาปได้ไหมครับไม่ได้จ้า เราหุ้นกับญาติทำธุรกิจผ่านมา3 ปีแล้วบริษัทมีกำไรแต่เขาไม่ยอมปันหุ้นให้ เราแช่งเขาบาปไหมครับบาปจ้า มึงจะไปแช่งเขาทำไมมึงแช่งไปมันจะมีประโยชน์อะไรคำแช่งมันเป็นคำเพ้อเจ้อเป็นคำไร้สาระปัญญาอ่อน ชื่อบัญชีอะไรคะตามนั้นเลยจ้า ไม่ต้องมาถาม ตามนั้นเลยมันเป็นข้อความตอบรับอัตโนมัติถ้ามึงกดเมนูได้มึงเข้าไปใน LINE ID ได้มึงก็ต้องเจอเลขที่บัญชีนั่นแหละถูกตามนะมึงจะโดนได้ยังไง มึง add ไลน์ให้ถูกต้องถ้ามึง add ไลน์ถูกต้องบัญชีก็ต้องถูกต้องถ้ามึง add ไลน์ผิดบัญชีก็ผิด ตอนนี้ไม่สามารถบวชภิกษุณีได้แล้วใช่ไหมคะเขาว่าต้องให้พระพุทธเจ้าบวชให้ไม่ใช่จ้า แต่ปัจจุบันในคณะสงฆ์ไทยเราเนี่ยไม่มีการบวชภิกษุณีไม่ใช่ภิกษุณีต้องให้พระพุทธเจ้าบวชให้ไม่ใช่บวชตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แต่บวชจากคณะสงฆ์สองฝ่ายบวชจากภิกษุสงฆ์ก่อนแล้วจึงไปบวชภิกษุณีสงฆ์ต่อไปไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอยู่หรือไม่อยู่ มันผิดทุกอย่างเลยใช่ไหมอาจารย์อะไรล่ะผิดทุกอย่างกูไม่รู้เลยว่าอะไรมึงจู่ๆมาบอกผิดทุกอย่าง ภิกษุณีถือศีลเยอะกว่าพระเสียอีกเยอะกว่าไม่ได้หมายความว่าสูงกว่านะ ภิกษุณีแม้บวชมาตลอด100 ปี ก็ต้องไหว้ภิกษุสงฆ์ที่บวชมาวันเดียว มันต่างกันนะ บวชแก้บนต้องดูฤกษ์สึกไม่ต้องจ้าแล้วก็ไม่มีบวชแก้บนด้วยจ้าไร้สาระปัญญาอ่อนจ้าบวชแก้บน ทำไมพระต้องใส่สบงเพราะซาใส่กางเกงไม่ได้จ้า เอากระดูกพ่อเข้าท่าต้องให้พระสวดไหมไม่จำเป็นนะ คนวันอังคารทำไม ลำบากจังมีแต่คนเอาเปรียบเปล่าจ้ามึงโง่เนี่ยมึงยังโง่อยู่เลยว่าคนวันอังคารมาลำบาก มันเกี่ยวอะไรกับวันมันเกี่ยวกับสันดานมึงนั่นแหละ เนี่ยปัญหาพวกมึงเนี่ยมึงไม่ยอมรับสันดานตัวมึงเอง มึงโดนคนอื่นเอาเปรียบเพราะมึงไม่มีความสามารถเพียงพอ มึงไม่มีปัญญาเพียงพอในการต่อสู้ในการป้องกันตัวเองปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบ เนี่ยปัญหามึงแล้วมึงก็มานั่งบ่นว่ามึงเกิดวันอังคารทำไมมีแต่คนเอาเปรียบมันไม่ได้เกี่ยวกับวันเกิดวันอื่นก็โดนคนอื่นเอาเปรียบ โอ้ย อีพวกก๊อปวางเดี๋ยวกูจะบล็อกนะ กูเตือนหลายรอบแล้วนะว่าอย่าก๊อปวาง ถามแล้วรอคำตอบกูยังไม่ตอบอีก10 นาที5 นาทีพิมพ์มาใหม่ ยังไม่ตอบอีก10 นาที5 นาทีพิมพ์มาใหม่ไม่ตอบอีกก็ทำแบบนี้เรื่อยๆไม่ใช่ก๊อปวาง พูดไม่รู้จักฟัง พี่สาวเคยปฏิบัติธรรมมาแล้วแต่ณปัจจุบัน เขาเป็นคนยึดมั่นถือมั่นมากมีความโกรธอาฆาตมาตร้ายอยู่ในใจไม่ปล่อยวางตอนนี้เขา60 กว่าพอเราพูดคำแนะนำอะไรเขาก็บอกว่ากูรู้ ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันก็เป็นอรหันต์กันหมดแล้วกราบอนุโมทนากับอาจารย์ด้วยค่ะฮะ อะไรเนี่ยมาเร็วเค็มเร็วกูงงมากสรุปถามหรืออะไรเนี่ย ผมบวช7 วันน้อยไปไหมครับในการบวชทดแทนคุณอ๋อไม่น้อยไปจ้ะแต่มันมึงบวช7 วันไม่ได้ทดแทนบุญคุณใครได้เลยจ้ะ นี่ไม่ใช่วิธีการทดแทนบุญคุณจ้ะมึงเข้าใจผิด คนเกิดวันเดือนปีเหมือนกันชะตาชีวิตจะเหมือนกันไหมครับมึงลองพิจารณาดูสิไปหาดูสิมันจะเหมือนกันยังไง อีกคนนึงรวยเชียร์อีกคนนึงจนเชียร์มันไหนมันบอกเหมือนกันนะ ในปากอาจารย์มีแบคทีเรียกี่ตัว กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆในปากกูไม่มีหมาแบบมึงอะนะ บวชเพื่อล้างบาปได้ไหมไม่มีจ้า ฟังหมอดูทำนายเรื่องภัยพิบัติทางใต้เครียดมากเลยค่ะ เนี่ยปัญหา มงคลตื่นข่าว เนี่ยมึงเชื่อหมอดูมากเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นมึงเครียดกันก่อนแล้วเครียดไปจะมีอะไรดีขึ้น หน้าที่มึงคือมีสติอยู่กับปัจจุบัน ถ้ามึงคิดว่าอนาคตข้างหน้าจะมีเหตุเพศภัยแบบนั้นเกิดขึ้นทำยังไง เตรียมตัว ไม่ใช่มานั่งเครียดทั้งที่เรื่องยังไม่เกิดขึ้นเลย ผมอยากศึกษาครับแต่ผมไม่มีเงินซื้อคัมภีร์5เล่ม ที่ให้พระธีระเอาไหมผมได้ไหมครับไม่ได้จ้าโหลดในอินเทอร์เน็ตมีจ้า โหลดเอาจ้ามึงไม่มีตังค์แต่มึงโหลดฟรีได้จ้าโทรศัพท์มึงมีไม่ใช่เหรอถ้ามึงไม่มีมึงจะมาพิมพ์บอกกูได้ยังไงเนี่ย แอปพลิเคชันดาวน์โหลดหนังสือ5เล่มจากพระโอษฐ์พิมพ์ไปจ้าโหลดฟรี เอามาอ่าน กูยกให้มึงไปมึงก็ไม่อ่านหรอก สันดานมึงมีข้ออ้างว่าไม่มีตังค์ ต่อให้ให้ฟรีมึงก็ไม่อ่านกูจะบอกให้สันดานอย่างมึงเนี่ย ขออนุญาตสอบถาม 2,500 กว่าปีแล้วคำสอนพระพุทธเจ้า จึงไม่มีทางลัดหรือคิดค้นหนทางที่สั้นลงและมุ่งสู่นิพพานให้ไวขึ้นครับ ฮะ ไม่เข้าใจ 2,500 กว่าปีคำสอนพระพุทธเจ้า จึงไม่มีทางลัดหรือคิดค้น ก็ทางที่พระพุทธเจ้าสอนนี่คือทางลัด เป็นทางเอกเป็นทางเดียว ก็นี่ไงทางลัดจะต้องทำไมจะต้องทางไหนอีกล่ะ ทำไมจะต้องสร้างเจดีย์อยากสร้างจ้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก